ก่อนแสงอาทิตย์จะทอเหนือขอบฟ้า ผมฉลอง เจยาคม ขอใช้เสียงนี้เป็นแสงเล็กๆที่ส่องไปในใจคุณ เพื่อเป็นแบตเตอรี่สำรองที่พร้อมจะเพิ่มพลัง และแทนคำอวยพรก่อนที่คุณจะลุกไปสู้กับชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคติธรรมนำอรุณ รายการเล็กๆที่ตั้งใจจะนำเสนอก่อนอรุณรุ่ง ที่จะพาคุณไปพบกับความสงบ เรียบง่ายและคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้หัวใจอ่อนโยนพร้อมออกไปเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องหนักของวันนี้ โดยผ่านสารธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ผมได้กลั่นมาเป็นคำคมสั้นๆเพื่อจำได้ง่ายๆ ก่อนอรุณรุ่งนี้ ผมขอเสนอสารธรรมจากคำคมที่ว่า
แสงแรกของวันสว่างที่ขอบฟ้า ส่วนแสงแรกของใจก็สว่างที่ความรู้ตัว ทุกเช้าก่อนที่แสงอาทิตย์จะค่อยๆไล่ความมืดออกไปจากขอบฟ้า โลกภายนอกเริ่มมีแสงแรกของวัน แต่ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะ เราก็มีโอกาสให้แสงแรกของใจลุกขึ้นมาจากความมืดในตัวเราเหมือนกัน แสงของวันสว่างที่ท้องฟ้า แต่แสงของใจจะเริ่มสว่างที่ความรู้ตัวของเราเอง วันนี้รายการคติธรรมนำอรุณนะ อยากชวนคุณมาดูแสงสองดวงนี้ไปพร้อมกัน แสงที่ขอบฟ้า และแสงที่ขอบใจ คติธรรมนำอรุณของเราวันนี้คือ แสงแรกของวันสว่างที่ขอบฟ้า ส่วนแสงแรกของใจก็สว่างที่ความรู้ตัว หากลองแยกออกเป็นสองส่วน แสงแรกของวัน คือแสงอาทิตย์ที่เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้า ไล่ความมืดทำให้เรามองเห็นทาง แสงแรกของใจคือช่วงเวลาที่ใจเริ่มรู้ตัว รู้ว่าตอนนี้กำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร อยู่ในอารมณ์แบบไหน เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ทั้งสองแสงไม่ได้เกิดจากการเปิดสวิตช์ทันที แต่มันค่อยๆปรากฏทีละน้อย ฟ้าจากมืดสนิทไม่เคยสว่างจ้าในทันที ใจจากหลงลืมตัวก็ไม่เคยสว่างด้วยสติเต็มที่ในเสี้ยววินาที แต่ถ้าเราหันไปมอง เราจะรู้ว่าแสงกำลังขึ้น ล องเทียบกับภาพชีวิตประจำวันนะครับ ฟ้าตื่นแต่ใจยังไม่ตื่น ลองนึกภาพของเรา ฟ้าสว่างขึ้นเรื่อยๆ นาฬิกาปลุกดัง รถเริ่มวิ่ง เสียงคนเริ่มคุย เสียงแจ้งเตือนเริ่มดัง ฟ้าตื่นแล้ว โลกตื่นแล้ว แต่ใจเราอาจยัง หลับในชีวิต ตื่นแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าตื่น ลุกแล้ว แต่ยังหมุนอยู่กับความคิดเมื่อวาน อาบน้ำแต่งตัวแล้ว แต่ใจยังจมอยู่กับเรื่องค้างในหัว ร่างกายลุกจากเตียง แต่ใจยัง นอนอยู่ใต้ผ้าห่มของความฟุ้งซ่าน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อเนื่องทุกเช้าชีวิตทั้งวันจะกลายเป็นเหมือนคนที่เดินไปข้างหน้าโดยไม่ได้ดูทาง พูดไปโดยไม่ได้ดูใจ ทำทุกอย่างตามแรงผลักของอารมณ์ที่ไม่รู้ตัว แสงของวัน ช่วยให้เรามองเห็นถนน แต่ถ้าไม่มีแสงของใจ เรายังมอง ไม่เห็นตัวเองอยู่ดี มองด้วยสายตาธรรมะความรู้ตัวเท่ากับแสงของจิต ในทางธรรมะสิ่งที่ทำให้ใจไม่มืด ไม่ใช่ความคิดเยอะๆ ไม่ใช่ข้อมูลมากๆ แต่คือ ความรู้ตัวหรือสติ รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังคิด รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังโกรธ รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังกลัว รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังฟุ้งคิดเพลินหลงอะไรบางอย่างอยู่ พอมีความรู้ตัว เราจะเริ่มเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้ใจฉันเป็นแบบนี้เองนะ การเห็นนี่แหละครับ คือแสง เพราะทันทีที่เห็นเราจะมีโอกาสเลือกจะตามอารมณ์ไป หรือจะค่อยๆวาง จะพูดตามโทสะ หรือจะถอยหนึ่งก้าวก่อน ธรรมะไม่ได้บอกให้เรา ต้องนิ่งสงบปลอดอารมณ์ตลอดเวลา แต่บอกว่าถ้าเรา รู้ตัวทันว่าเรากำลังเป็นอย่างไร เราจะไม่ถูกอารมณ์เหล่านั้น ครอบงำได้ง่ายๆ แสงของวันเท่ากับพระอาทิตย์ แสงของใจ เท่ากับสติที่รู้ตัว เมื่อมีแสงของวัน เรามองเห็นโลก เมื่อมีแสงของใจ เรามองเห็นตัวเอง ทำอย่างไรให้แสงแรกของใจ ขึ้นก่อนเรื่องวุ่น คำถามคือเราจะทำอย่างไรให้ แสงแรกของใจ ขึ้นมาทัน ก่อนที่ความคิดฟุ้งซ่านจะแย่งพื้นที่ในหัว คำตอบ ไม่ซับซ้อน แต่ต้องทำจริง ก่อนให้ ข่าวภาระงานปัญหาเข้ามาในใจ ขอให้ความรู้ตัวเข้ามาก่อนสักครู่หนึ่ง หรือพูดง่ายๆ คือก่อนจะไปตื่นกับโลกภายนอก ขอตื่นรู้ตัวเองก่อน เราทำได้ แม้มีเวลาแค่ไม่กี่นาที วิธีปฏิบัติ 3 ขั้นตอนเปิดแสงแรกของใจ ลองมาฝึกไปพร้อมกันนะครับ คุณจะทำบนเตียงตอนเพิ่งลืมตา หรือทำขณะนั่งที่ขอบเตียงก็ได้ ขั้นที่ 1 หยุดนิ่งแล้วถามเบาๆว่าตอนนี้ฉันรู้ตัวอยู่ไหม พอตื่นยังไม่ต้องรีบคว้าโทรศัพท์ ยังไม่ต้องรีบคิดถึงงาน ลองหยุดเงียบๆ แล้วถามตัวเองในใจเบาๆว่า ตอนนี้ฉันรู้ตัวอยู่ไหมว่าฉันกำลังตื่นอยู่ เหมือนเป็นการเปิดไฟหนึ่งดวง ให้ใจรู้ว่าเราตื่นอยู่จริงๆนะ ไม่ใช่แค่ร่างกาย ลองรู้สึกถึงสัมผัสของหมอน นับเสียงรอบๆห้อง ลมหายใจที่เข้าออก แค่รู้ว่าฉันกำลังรู้สิ่งเหล่านี้อยู่ เท่านี้ก็เป็นการจุดแสงแรกของใจแล้ว ขั้นที่ 2 รู้ตัวกับลมหายใจสั้นๆ จากนั้นลองพาใจมาอยู่กับลมหายใจ แบบไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องพยายามบังคับตัวเองมาก หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก คุณอาจจะภาวนาคำสั้นๆไปด้วยก็ได้ เช่น หายใจเข้าในใจว่า รู้ หายใจออกในใจว่า ตัว รวมกันเป็นรู้ตัว รู้ตัว ทำแบบนี้สัก 5 ถึง 10 ชั่วลมหายใจ ไม่ต้องไล่ความคิด ไม่ต้องไล่อารมณ์ ให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็น แต่เพิ่มแสงของความรู้ตัวเข้าไป เหมือนเราเปิดไฟในห้อง แม้ของในห้องยังรกเหมือนเดิม แต่เรามองเห็นว่าอะไรอยู่ตรงไหน ขั้นที่ 3 ตั้งใจพกความรู้ตัวออกไปทั้งวัน ก่อนจะลุกจากเตียง ลองตั้งใจเบาๆว่า วันนี้ถ้าใจเริ่มมืดฟุ้งหรือวุ่น ฉันจะกลับมาหาลมหายใจแบบเมื่อเช้าอีกครั้ง แปลว่าเราไม่ได้หวังให้ทั้งวันสงบไปหมด แต่เราบอกตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างวัน เรายังมีทางกลับบ้านของใจ คือการกลับมารู้ตัวที่ลมหายใจ ระหว่างวัน ถ้ามีเรื่องเครียดหนักหรือสับสน หยุดเงียบๆ 3 ลมหายใจเข้าออกพร้อมคำว่ารู้ตัว นั่นคือการเปิดแสงของใจท่ามกลางมรสุมของชีวิต วันนี้เราเดินทางกับคติธรรมว่าแสงแรกของวันสว่างที่ขอบฟ้า ส่วนแสงแรกของใจก็สว่างที่ความรู้ตัว เราเห็นว่าโลกภายนอกมีแสงของวันที่ทำให้เรามองเห็นทางเดิน ใจภายในมีแสงของความรู้ตัว ที่ทำให้เรามองเห็นอารมณ์และความคิดของตัวเอง การเริ่มวันโดยไม่มีแสงของใจทำให้เราตื่นแล้วแต่ยังเดินหลับไปทั้งวัน สติหรือความรู้ตัวไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่เริ่มต้นได้จากการรู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ความคิดตอนเช้าสั้นๆ และเราลองฝึกถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้ตัวอยู่ไหมขณะตื่น ตามรู้ลมหายใจเข้าออกสั้นๆด้วยคำภาวนา เช่นรู้ตัว ตั้งใจว่าจะกลับมาหาลมหายใจที่รู้ตัวอีกครั้งเมื่อใจเริ่มมืดในระหว่างวัน ซ้ำแบบนี้วันละนิดแสงของใจจะค่อยๆสว่างนานขึ้น ไม่ใช่แค่ตอนเช้า แต่ค่อยๆแทรกอยู่ในระหว่างวันด้วย ถ้าเช้านี้คุณได้มองเห็นทั้งแสงที่ขอบฟ้าและแสงที่ขอบใจ แม้เพียงแวบเดียว ผมอยากบอกว่านี่คือการเริ่มต้นที่งดงามมากแล้วครับ ขอให้จากนี้ทุกครั้งที่คุณเห็นฟ้าสว่างในตอนเช้า คุณจะนึกถึงคำถามเล็กๆว่าแล้วแสงของใจฉันขึ้นหรือยังนะ ให้รายการคติธรรมนำอรุณได้อยู่เคียงข้างคุณในทุกอรุณรุ่ง คอยเตือนเบาๆให้เราไม่ลืม จุดแสงของความรู้ตัวขึ้นในใจ และพบกันอีกครั้งในตอนหน้ากับคติธรรมใหม่ที่เราจะค่อยๆพาใจตื่นไปพร้อมกับแสงของวันใน ทุกเช้าครับ
ถ้าวันนี้เสียงเล็กๆจากสารธรรมนี้ ช่วยให้ใจคุณมีพลังเตรียมพร้อมออกไปใช้ชีวิตอย่างมีทิศทางได้มากขึ้น ผมดีใจ ที่ได้เริ่มต้นเช้าวันนี้ไปด้วยกัน ฝากหัวใจของคุณไว้กับสารธรรมคำสอนดีๆตลอดทั้งวันนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งในอรุณรุ่งของวันพรุ่งนี้กับรายการคติธรรมนำอรุณ ที่จะค่อยๆพาใจเรา เดินใกล้ความสงบมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะครับ หากท่านชอบความคิดแนวนี้ ขอฝากกดไลค์ช่วยแชร์ออกไปและกดติดตามรายการนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมและเป็นที่เติมพลังสำหรับท่าน และสำหรับท่านที่ถนัด หรืออยากอ่านจากข้อความเพื่อเพิ่มอรรถรสแห่งอักษร ก็ขอเชิญติดตามอ่านบทความนี้และบทความอื่นๆของรายการนี้ได้ ในเพจที่ชื่อว่าคติธรรมนำอรุณ และ Facebook ของผมที่ชื่อฉลอง เจยาคม ผมได้นำข้อความจากทุกตอนไปลงไว้ให้ได้อ่านกันแล้วที่เพจและ Facebook นั้น ขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจคุณได้เติมพลังอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อจะก้าวออกไปใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ เหมือนรถยนต์ได้เติมน้ำมันเต็มถังพร้อมสำหรับการเดินทางไกลอย่างไร้กังวล และพรุ่งนี้ ขอให้เป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยพลังใจที่หนักแน่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ